กันใหม่นะครับ
วรศักดิ์อะไรยนต์ครับ
จากทางด้าน ทีมงานช่างวัดนะครับจากเก่งการยางครับ
วันนี้พี่เก่งการยาง จัดมาแล้วครับ
นครศรีธรรมราช
มารับชมกันครับ
ธรรมดาอยู่แล้วครับ ครับ
เป็นการ qualify run แรกสนามที่ 4 ครับ
ชายของเบิร์ดปากมา
กับรถสเปคเฟรมดีเซลครับ เก่งการยางจากอู่ช่างวัดชลบุรีครับ
ก็ไม่ธรรมดาอยู่แล้วครับตรงนี้เอาผ้าเช็ดน้ำเลยผ้าเช็ดน้ำ
คันนี้เบสเทอร์โบยำเป็นคนขับนะครับ
น้ำมันไหลไหมช่างวัดดูให้ดีๆนะครับ คุณทำได้เลย โอ้นิ่งๆครับพี่พันธ์ งาน ต่อทีนะครับก็มีนะครับ แต่งเครื่อง กันใหญ่ ไฟเป็นการเรซิ่งครับการแข่งขันครับรวมกัน ก็ มา step up นะครับ แต่ว่า ก็มาเลยความเยอะเลยครับมีเวลาไม่ถึงชั่วโมงนะฮะใน การลงให้